สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับมื้อนี้ผมหนุ่มนาโนนพาเลาะนะครับก็ได้มีโอกาสได้อัปเดตนะครับพามาเลาะมาชมสวน แตงนะครับของเบาออดสวนเสรีคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมาอัปเดตสู่ชมสู่เบิ่งนะครับว่ามา
นะครับมาเลาะพาเลาะพาชมให้เบิ่ง คือพามาเลาะมาชมเบิ่งคือความสวยงามนะครับของแตง หลังจากผ่านไปนะครับที่ผม มาถ่ายคลิปที่แล้ว เนาะแตง27วันนะครับ ซึ่งก็ผ่านมา 4-5 มื้อนะครับนี่เบิ่งเอาครับความสวยความงาม หลังจากที่ถ่ายทำไปแล้ว เนาะมาทางจังหวัดตากผมก็จะได้ เลยลงมาทั้งพี่นะครับทั้งสวนแตงมาอัปเดตสู่เบิงสู่ชมนะครับ สำหรับพ่อพี่น้องเฮานะครับที่ สนใจในการเกษตรรัก ในการทำการเกษตรนะครับปลูกแตง เนาะ ต้นนี้เพิ่นก็สิเหี่ยวๆในจักหน่อยนะครับ บ่ถือน้ำปานใด เพราะว่าความสวยความงามเพิ่นนี่ ก็ถือว่าโอเคครับติดลูกได้ดีนะครับ เพิ่นให้น้ำ สม่ำเสมอครับการให้น้ำสม่ำเสมอ แล้วก็การตัดแต่ง ใบนะครับ การตัดแต่งใบข้างล่าง เพิ่นสิตัดแต่งอย่างสวยงามเลยนะครับเพิ่นตัดออกนะครับเพราะว่ามันหนา ออกดอกออกหมากแล้วครับตอนนี้ นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูให้ใกล้ๆนะครับนี่ ติดทุกข้อเลย นะครับหมากแตงครับหมากแตง แตงกวานะครับพันธุ์นี้ ถือว่าโอเคครับขึ้นอยู่กับสายพันธุ์น้ำขึ้นอยู่กับปุ๋ยพร้อมครับพี่น้องครับขึ้นอยู่กับความพร้อม สภาวะของอากาศสภาวะของน้ำนะครับนี่ ดินนี่เราปลูกได้ทุกๆดินนะครับ สถานที่ปลูกเราต้องเตรียมพร้อม นะครับตั้งแต่การ ตัดแต่งครับเบื้องทางล่างนะครับ การตัดแต่งคนแต่ง ได้ดีนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ มีเชื้อโรคเชื้อรามีแมงมารบกวน เพื่อสิตัดแต่งกิ่งแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเตรียมเอาลูกนะครับอีกประมาณจัก1 อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตสู่เบิงสู่ชมนะครับ ฟังทั้งพี่ สวยงามนะครับพี่น้องครับดูใกล้ๆเลย นะ มาติดทุกคอเลยนะครับ คือเพิ่นการให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ ให้ตรงกับตามทางหลักวิชาการ ทางการเกษตรเพิ่นได้แนะนำมานะครับ อัพให้เบิง อัพให้ชมนะครับ นี่คือแตงนะครับติด ว่ามันออกทุกคอแล้วครับเนี่ยเพิ่นก็ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำลิกนินไฟ นะครับเป็นที่เรียบร้อย สูตร1สูตร2จะสังเกตดูนะครับถ้าหากมีใบใหญ่ใบหนานะครับยอดอวบ การเจริญเติบโตการเดิน เพิ่นก็สิไปได้สวยได้งามนะครับ นี่เจ้าของสวนเพิ่นว่าพอจากซักลักไม่ได้จัก4 เมตรพูดแล้วว่า นะครับความสวยความงาม ติดทุก ยอดติดทุกข้อเลยนะครับ ทางสวนเสรีนะครับทางบ้านอ่างคำค้อ โดยบ่าวออดเพิ่นนะครับเมื่อนี้เพิ่นก็ได้เฮ็ดลักได้เฮ็ดข้างของแคนตาลูปนะครับเดี๋ยวออกจากนี้ผมจะพาไปเบิ่งแคนตาลูป ที่เพิ่น ปลูกไว้นะครับ แต่ตอนนี้ชมแตงก่อน แตงกวาครับ โอ้ยสวยงาม ติดทุกข้อติดทุกยอดเลย เนี่ย หลังจากที่ผมในคลิป ที่ผ่านๆไปนะครับยังบ่ขึ้นสูงปานนี้นะครับ จะขึ้นประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่ง ครับบานนี้กลับมาแล้วนะครับขึ้นไป ยอดสูง อวบดีนะครับถ้าหากเป็นคนนี่ก็โอ้ ถือว่าเป็นตะเบิงเป็นตะชมนะครับนี่เป็นหมากไม้นี่ก็ยังงามสำนี่ครับ ลูกอวบลูกสวยนี่บ่ต้องห่วงครับ ราคาดีแท้แน่นอนครับ ก็ขึ้นอยู่กับกลไกการตลาดละครับในช่วงนี้ราคาจะเป็นจังใด ผันผวนบ่นะครับบ่าวออดกะภาวนาว่าให้มันได้ ราคาดีนะครับสำหรับแตงปีนี้ เพิ่นก็มีแม่ค้าประจำแล้วนะครับ แม่ค้าประจำโทรมาสั่งล็อกไว้แล้ว บ่ต้องห่วงเลย เหตุการณ์เกษตรเฮานี่มีเงินแท้แน่นอน นะ คันบ่มีอันนี้จักผมสิอยู่จังได๋ละอ้ายเพิ่นว่าเอานะครับนี่ก็คือ เสียงจากพี่น้องเกษตรกรตัวจริงเพิ่นเฮ็ดจริงทำจริงครับ ใส่ใจดูแลคือเพิ่นว่านะครับเฮ็ดหยังก็ถ้าหากบ่ใส่ใจดูแล มันก็สิบ่ได้นะครับ นี่นะครับแตง เบิ่ง มีลูกมีหมากแล้วนะครับนี่ เริ่มใหญ่แล้วนะครับ ติดทุกข้อครับพี่น้องครับติดทุกข้อเลย ปุ๋ยตัวนี้ผมบ่ได้ย่องครับ เว้าอีหลี เว้าตรงๆเลย บ่ได้ย่องขาย ถือว่าคักครับ ตามที่เฮ็ดมา3 ปี 4 ปีครับอยู่กันมานี้ ก็ถือว่า โอเคนะครับพัฒนาไปเรื่อยๆครับตอนนี้เพิ่นต่อยอดไปทางทุเรียน พืชอายุสั้นนี่บ่ต้องห่วงครับสังเกตเบิ่งใบเลย พืชอายุสั้นทุกชนิดนี่ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ นี่ แต่ว่าตอนนี้นี่ยังขึ้นบ่สุดยอดอยู่ ไปได้เรื่อยๆอวบ นะครับแต่ละยอดนี่อวบใบนี่คือกับใบมะอื้อ เนี่ยสวยงามปานใบฟักทองครับ นะ ใบหนา ลำต้นอวบยอดอวบ ติดทุกข้อเลย ฉีดพ่น ทั้งสูตร1สูตร2ครับบาวออดเพิ่นต่ำลงไปแล้ว ฉีดลงไปนะครับ แต่ละเงาครับพี่น้องครับ ติดชาบลาบเลย นี่เพิ่นแต่งกิ่งได้ดีครับแต่งกิ่งได้สวยงาม คาดว่ามีแม่ค้ามารับแล้วนะครับมีแม่ค้า ประจำแล้วนะครับ มีแม่ค้าประจำสวนแล้ว สวยงามนะครับทายให้เบิ่งทายให้ชม สำหรับปุ๋ยน้ำลิกนินไฟของเรา ถือว่าสวยงาม ฉีดพ่น เรา โคตรขยันนะครับ ถึงบ่าวออดถึงพ่อเยทูนเรานี่ว้ายตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าขนาดเลย นะครับเกี่ยวกับการเกษตรนี่ ถนัดเลยแหละแล้วว่า เป็นคือกันเบิดครับ บริเวณนี้3งาน เหมือนกันหมดเลย ความสวยความงามความดกบ่ต้องห่วงครับบ่ต้องเว้าถึง หาตัวจับได้ยากครับในขณะนี้ ถามเรื่องรสชาตินะครับกรอบหวานอร่อย นะรสชาติเพิ่น กรอบอยู่แล้วนะครับสำหรับปุ๋ยน้ำลิกนินไฟของเรา ไม่คักแท้เพิ่นว่าหาละคนเพิ่น คักปานนั้นบ่นมนะโนนเพิ่นว่า ผมบอกเลยครับการันตีเลยถ้าหากบ่ดี ถ้าหากบ่ไข่ถ้าหากมันบ่เป็นจริงคือผมเว้านี่ บ่สามารถที่อยู่กันการันตีได้ถึง3 ปี 4 ปีนะครับ นะ ตั้งแต่ 2016 ครับ ถึง 2020 กับบริษัท PS Production 2016 สาขาใหญ่อยู่จังหวัดอุดรธานีครับ มีนักวิชาการลงทุกพื้นที่ ให้คำปรึกษา นะครับเกี่ยวกับการใส่ ดูแล ตั้งแต่การปลูก จนถึงการเก็บเกี่ยวนะครับ เพิ่นก็สิได้มัดยอดมัดหยังขึ้นเรื่อยๆครับสังเกตยอดเด้อพี่น้อง นะ ไม่เป็นปัญหานะครับ เกี่ยวกับการให้ลูก ใบหนา ใบใหญ่ยอดอวบ ติดทุกข้อครับ สังเกตเบิ่งง่ายๆครับ นี่ มักแตงนะครับบ่แม่นอย่างอื่นครับนี่ก็มักแตงเด้อนี่ ฮอดยอดครับเริ่มออกน้ำยอดน้ำหยังนี่ออกเบิดครับนี่ ติดทุกข้อเลย คอตายยังใส่มีจะคอนี่ ผมบอกเลยนะครับขับมัดบ่ดีแน่นี่ล่มแท้ นะ นี่คือผลงานของเพิ่น การบริหารจัดการครับ ต้องทำบริเวณโคนข้างล่างนี้ให้ สะอาดนะครับ ตัดแต่ง ออก บริเวณโคนให้สะอาด เพิ่นสิได้ให้ลูกให้หมากตั้งแต่พี่นะครับ กินเหย้า เอาอัปเดตสู่เบิงสู่ชมนะครับ สำหรับทาง สวนแตงกวา ทางอ่างคำค้อของเฮานะครับของบาวออด นะครับ เหมือนกันหมดเลย ผมเข่าร่องเดียวนะนี่ขนาดเข่าร่องเดียวครับพี่น้องครับคิดดู เข้าร่องเดียว ยังขนาดนี้เลย ขนาดเข่าร่องเดียวนะครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งมาชมตอน เก็บลูกจริงๆนะครับเก็บลูกอีหลี ว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะครับ อัปเดตสู่เบิงสู่ชมครับตอนนี้ นะครับความสวยงามครับความสวยงาม บัวงามซื่อๆครับมีลูกมีหมากพร้อม ตอนนี้เพิ่นให้น้ำครับให้น้ำไปด้วย ระบบ สปริงเกอร์ ระบบน้ำหยดนะครับ นี่ร่องที่2ครับร่องที่3นี่เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ คือกันเบิด ที่พะโวกอันนี้ เนาะ ใบหลาย ใบหนาลูกดก ถ้าเป็นงัวเป็นควายก็ ท้ายใหญ่ ให้ลูกดกเพิ่นว่า คนเดสนมนาโนนเพิ่นว่าคนก็ยังบ่ประสบการณ์ปานใดครับ คนนั้นก็ท้ายใหญ่ก็สีงามคือกันตัวเนาะ คือกันกับบางไม้เฮานี่แหละ <laughs> เอานะครับทายสู่เบิงสู่ชมครับอัปเดตเช้านี้ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิงแคนตาลูปครับตอนนี้ครับ แคนตาลูปที่บ่าวออดเพิ่นลงไว้นะครับลงเป็นครั้งแรก เนาะลงเป็นเทื่อแรก เพิ่นอาจสิบ่ทันได้ชำนาญปานใดเพิ่นว่าเพิ่งจะปลูกแต่ว่ากะ ผมจะพาไปเลาะเบิง ว่าสวยงามส่ำใดนะครับ เลยขนาดครับพี่น้องครับ ติดทุกตาทุกข้อเลยนะครับ น้ำยอดเพิ่นนี่ มีแต่บักแตงไหมครับบ่แม่นแนวอื่นเลย แตงคักๆครับ อัปเดตสู่เบิงสู่ชมเช้านี้ครับ ติดตามกันต่อไปนะครับตอนต่อไปว่า เพิ่นสิให้ผลผลิตได้หลายส่ำใด นะครับอยู่นี่3งานนะครับ3งาน แตงก็2งานนะครับ สำหรับทั่วเพิ่นก็จะ1งานเป็น3งาน นะความสวยความงามเพิ่นครับพี่น้องครับ อัปเดตสู่เบิงสู่ชมโอ้ยคักแท้ๆผมละสะออดคัก อีพ่ออีแม่เลย เพิ่นก็สิมัดยอดมัดหยังขึ้นนะครับเดี๋ยวก็ ดึงขึ้นนะครับเพิ่นจะมัดยอดขึ้นเพราะว่า ต้องเอาให้เพิ่นขึ้นไปสูงๆเท่าใด ยืดเท่าไหร่ยิ่งจะได้ลูกเยอะ นะครับ เอาเบิงเดี๋ยวผมพาเบิงแคนตาลูปนะครับหลังจากที่เบิงแตงแล้ว เข้ามาเบิงนะครับสำหรับแคนตาลูปครับบ่าวออดเพิ่น นะใส่ระบบน้ำหยด อยู่นี่3งานครับ3งาน วิธีการวิธีเฮ็ดเพิ่น ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดไม้ข้างไม้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตสู่เบิงสู่ชมนะครับต่อไปว่าแคนตาลูปแปลงนี้ จะสวยงามขนาดไหน นะเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่น เฮ็ด ข้างอยู่นะครับเฮ็ดลักอยู่ สักลักสร้างยังแล้วเนี่ยก็ผมสิพามาเบิ่งมาชมอีกเทื่อนึงนะครับว่าเป็นจังไดติดตามกันตอนต่อไปนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดมากับผมได้นะครับ เข้าไปที่ทาง Facebook ครับคนเกือบรอหรือจะเข้าไปทางไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปนี้ ให้พ่อแม่พี่น้องเข้าไป ครับเบอร์โทรครับ 0848447369 ครับสอบถามรายละเอียดมา ต้องการจะได้สินค้าตัวใดผลิตภัณฑ์ตัวใด นะครับรับรองว่า ไม่ผิดหวังครับทุกคำถามนั้นมีคำตอบครับทางบริษัทของเราครับ PS Production 2016 ให้คำตอบกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ทุกๆท่านเลยนะครับ อยากสอบถามอยากได้สินค้าผลิตภัณฑ์ของเฮา อยากได้ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟ หรือว่าต้องการอยากจะได้ฮิวมัสเป็นปุ๋ยเม็ดก็มีนะครับ ราคาเท่าใดนะครับสอบถามมา ทางทีมงานมีเจ้าหน้าที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายส่งเสริม หรือฝ่ายวิชาการของเฮานะครับ มีคำตอบให้ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเฮาสำหรับคลิปนี้อำลาพระจากไปสักก่อนพบกัน ในคลิปหน้านะครับติดตามสำหรับ ทางสวนแตงและแคนตาลูปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นำแน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ต่อไป ไปซะก่อนสวัสดีครับ